เช้าแล้วเหรอเนี่ย ชุมชนน่าสนใจไปดูดีกว่า มันหนักอะไรนักหนาเนี่ย หนักขนาดนี้ไปตัวเปล่าเลยละกัน
A few moments later.
ถึงแล้วสินะ ชุมชนบ้านต้นโพ
สวัสดี
เป็นนักท่องเที่ยวเหรอ ใช่ เราเป็นนักท่องเที่ยวมาพักผ่อน
แล้วนายชื่ออะไรอ่ะ
เราชื่อเชนนะ
เราชื่อกล้า ส่วนอีกคนชื่อเต้ย งั้นพวกเราไปคุยกันต่อในชุมชนไหม
ได้เลย งั้นรบกวนด้วยนะ
A few minutes later.
ชุมชนเราวิถีธรรมชาติเรียบง่าย
วิถีเรียบง่ายงั้นเหรอ แล้วทำไมนายเลือกมาชุมชนเรา พอดีเห็นผ่านโทรศัพท์มันน่าสนใจจึงเลือกมา
งั้นเดี๋ยวพาทัวร์ให้
เอาไหมล่ะ ได้เหรอ งั้นจัดไป let's go
วัดชินวราราม เป็นวัดเก่าแก่ และเป็นพระอารามหลวงชั้นโท ชั้นวรวิหาร เดิมชื่อวัดมะขามใต้ วัดเจตวงศ์อยู่ในซอยเดียวกับวัดชินวรารามวรวิหาร ตำบลบางขะแยง สันนิษฐานว่าสร้างในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น พระสามองค์ในวัด
โดยรอบมีฐานเสมาอยู่ทั้ง แปด ทิศ กรมศิลปากรขึ้นทะเบียนโบราณสถานเมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สอง ห้าสามศูนย์
A few minutes later.
อันนี้อะไรหรอ เป็นของดีของชุมชนเรานะ สินค้าโอท็อปเรา ลองดมดูได้นะ
You are my sunshine, my only sunshine.
วันนี้เราได้ทำอะไรมากมาย ผมตามหาวิถีชีวิตแบบนี้มาตลอด ผมอยู่มาแป๊บเดียว แต่รู้สึกคุ้นชินกับที่นี่มากๆ แต่เดี๋ยวผมก็คงต้องกลับแล้ว แต่ผมจะกลับมาที่นี่บ่อยๆ ผมรู้สึกว่าที่นี่คือบ้านของผม แต่ผมก็คงไม่อยากกลับเพราะผมเมาเรือตอนมา คนพาย พายแรงจนเรือบินได้
นายอาจจะเมาจริงๆก็ได้นะ
เป็นไง ชุมชนเราน่าอยู่ไหมมีทั้งธรรมชาติและความเรียบง่ายใกล้ได้เวลาจะกลับของนายแล้วสินะ งั้นเดี๋ยวพวกเราจะไปส่งนายนะ
เวลานี่ผ่านไปเร็วจริงๆเลย แต่ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะ ไว้ครั้งหน้าจะมาเที่ยวใหม่อีก แล้วจะไปบอกต่อชวนคนอื่นๆให้มาเยอะ บ๊ายบายนะทั้งสองคน ไว้กลับมาเที่ยวใหม่นะ เดินทางปลอดภัยนะ วันนี้สนุกมากเลยล่ะ กลับไปชวนคนอื่นๆมาเที่ยวดีกว่า ทุกคนต้องชอบชุมชนนี้แน่เลยหืมอะไรนะ ตอนมารู้สึกจะไม่มีเลยนะ
ระลึกถึงผู้เสียสละเพื่อชุมชนบ้านต้นโพ บุคคลแบบอย่างเสียชีวิตเมื่อ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด
หรือพวกเขาอยากให้เราไปบอกต่อ เป็นอย่างนี้เองสินะ